ครับ วันนี้ ก็ มืดแล้วนะครับ จะ3 ทุ่มแล้ว อันนี้คลิปสุดท้ายของวันนี้นะครับ เมื่อ คลิปที่แล้วนี่ คาถา เสกน้ำเค็มให้จืด แต่คลิปนี้ จะมาว่าคาถาเสกข้าวกินนะครับ ก่อนจะว่าคาถาทุกครั้ง นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี แล้วก็ตั้งนะโม3จบ นะครับ นึกถึงครูบาอาจารย์ นึกถึง ให้ดี ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งนะโม3จบ แล้วก็ว่านะครับ คาถา นะอะ กะอิ กะทะอุกะ กะกะอะมะ อิกะติ มะสิ นะครับ นะอะกะอิกะ ทะ อุกะกะกะอะมะ อิกะติมะสิ ก็เป็นคาถาที่เป็นคำคำอยู่นะครับ ก็ไม่ยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงหน้าจอไว้ให้นะครับ พระคาถาเสกข้าวกินนี้หมายความว่าเมื่อตัวเองนะครับ ไม่มีข้าวจะกิน หาข้าวที่ไหนก็ไม่มีเลย ขัดสนมาก นะครับ ให้นำเอาใบไม้มากองหนึ่งนะครับ เสกบริกรรมภาวนา ด้วยพระคาถาเนี่ย5จบ นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับ แล้วกินใบไม้นั้นได้เลย ท่านจะอดข้าวไปได้นานถึง1เดือนเต็ม นะครับ เหมือนอย่างอิ่มทิพย์นะครับ ไม่มีข้าวกินก็อยู่ได้ ไม่มี อาการหิว ข้าวให้เห็นแม้แต่น้อย จะอิ่มอยู่เสมอ น่าใช้เวลาคับขันนะครับ บางที พระธุดงค์ท่านบางทีก็ใช้คาถานี้ครับ เพราะว่าเวลาอยู่ในป่าเนี่ย นะครับ บางทีใช้คาถานี้เหมือนกัน หาบ้านคนไม่ได้ นะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อ แล้วก็ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะคนเรานะ ลองทำดูครับ ตั้งจิตให้มั่นนะครับ ลองทำดู ฝึกจิตไปด้วยนะครับ แต่ต้อง ให้ครบศีลห้านิดหนึ่ง จิตมันถึงจะคงมั่นนะครับ ต้องฝึกจิตเรื่อยๆครับ ก่อนนอนนะครับ สวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน ฝึกจิตนะครับ5 นาที 10 นาที ยิ่งนั่งยิ่งนานนะครับ ผมก็นั่งบ่อยครับแต่พักนี้ผมไม่ค่อยได้นั่งครับเพราะต้องเลี้ยงหลานด้วย นะครับ ก็จบคลิป คาถาเสกข้าวกินเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมจะทำคลิป พระคาถามาเรื่อยๆนะครับถ้าใครฟัง คาถาเครียดหรืออะไรครับก็กดไปดู ฟังเพลงกันได้นะครับที่ผมลงไว้ นะครับเพราะไม่เพราะก็ติชมได้ครับ นะครับขอบคุณครับ